ทุกท่านเนี่ยได้ทดลอง เพาะต้นอ่อน นะครับต้นอ่อนจากเมล็ดผักบุ้ง นะครับกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการเน้นที่กระบวนการมัน นะครับกระบวนการตั้งแต่เริ่ม สัมผัสดินตั้งแต่เริ่มสัมผัสดินแล้วก็หยอดเมล็ดจนกระทั่ง ถึงการเอาไปดูแลรักษานะครับก็ ตอนนี้นะครับแต่ละกลุ่มแต่ละโต๊ะเนี่ยทางทีมงานนะครับก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้ให้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่เตรียมไว้แต่อย่าเพิ่งไปทำนะครับ ก็คือกระถางสำหรับปลูกต้นอ่อน นะครับสำหรับกระถางปลูกต้นอ่อนเนี่ย นะครับเขาก็จะเจาะรูนะครับไว้เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วกระถางเนี่ย เขาใช้สำหรับปลูกต้นเมลอนนะครับผมเอามาดัดแปลง กิจกรรมมาใช้ในกิจกรรมเพาะต้นอ่อนในวันนี้นะครับก็จะมีกระถางให้คนละหนึ่งใบนะครับอพอได้กระถางไปแล้วเนี่ย ฟังก่อนนะครับให้แต่ละท่านเนี่ยเขียนชื่อชื่อเล่นเนาะชื่อตัวเองอะครับ เพราะเราต้องเอาวางรวมกันไว้จนกว่าจะอบรมเสร็จเราจึงจะเอากลับไป ดูแลต่อที่บ้านเขียนชื่อข้างบนเนี่ยชื่อ A ชื่อ B อะไรก็แล้วแต่เนาะเขียนตรงเนี้ยนะครับทีนี้หลังจากนั้นพอ เขียนชื่อที่กระถางได้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่าน นะครับใช้กระถางเนี่ยนะครับ ในแต่ละกลุ่มนะครับจะมีกะละมังอยู่สองขนาดเนาะกะละมังที่มีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับ กะละมังที่มี ขนาดโทษนะ ขนาด เล็กน่าจะเป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะครับ พอดีว่าจะเดินไปเขากำลังอัดนี่อยู่นะครับ นะครับ นี่นะ ลักษณะของปุ๋ยหมักใบไม้ก็คือเราจะใช้ใบไม้แห้งล้วนๆเลยมาหมักประมาณสามเดือนอย่างที่บอกเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านลองสัมผัสดูถ้าส่วนอีกกระมังหนึ่งอันนี้เป็นหน้าดิน นะครับหน้าดินที่ผมเอามาจากแปลงที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้สารเคมีทางการเกษตรมาประมาณเกือบสิบ สิบห้า สิบหกปีแล้วนะครับก็จะมีวัสดุที่เตรียมไว้ให้สองอย่างเนาะก็จะมีปุ๋ยหมักใบไม้หรือที่ทาง เอ็ม โอ เอ เรียกว่าปุ๋ยหมักเจ นะครับส่วนอีกกระมังหนึ่งนี้ก็จะเป็นหน้าดินจะเป็นหน้าดินที่มาจากแปลงที่เขาทำแบบเกษตรธรรมชาติไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับก็จะมีอยู่สองอย่างทีนี้ นะครับหลังจากที่ท่านเขียนชื่อนะครับที่กระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะให้ท่านจะให้แต่ละท่านเนี่ยใช้กระถางตักนะครับไม่จะตักหน้าดินก่อนก็ได้หรือจะตักปุ๋ยหมักก่อนก็ได้นะเวลาตักเนี่ย ให้มันเกินให้ดินเนี่ยเกินครึ่งกระถางมานิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็มาวางไว้ ด้านหน้าตัวเองแบบนี้อันนี้ผมตักหน้าดินก่อนนะจากนั้นผมก็จะตัก ปุ๋ยหมัก เจหรือปุ๋ยหมักใบไม้ ก็เกินเกินครึ่งมานิดหน่อยเสร็จแล้วก็มาวางไว้ด้านหน้าของเราแบบนี้ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไป ให้ท่านทดลองใช้มือทั้งสองข้างของท่านเนี่ยนะครับลองสัมผัส กองไหนก่อนก็ได้ดินก็หน้าดินก่อนก็ได้ถ้าขณะที่เราสัมผัสเนี่ยถ้ามันมีสิ่งที่มันแปลกปลอมที่มันย่อยไปหมดอย่างเช่นผมมาเจอรากไม้เนี่ยให้เก็บออกนะครับเก็บออก นะครับหรือถ้าดินอันไหนที่มันมีก้อนใหญ่ๆเราสามารถบี้ให้มันละเอียดได้เราก็บี้นะครับ นะครับขณะที่เรากำลังสัมผัสดินเนี่ยนะครับลองมันเป็นการฝึกการใช้ระบบประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับ ขณะที่เราสัมผัสดินลองดูซิว่ามันมีความกระด้างไหมมันมีความอ่อนนุ่มไหมนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมนะครับ ลองสัมผัสดินแล้วก็คัดแยกไอ้สิ่งที่มัน ปนอยู่ในดินเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาสัมผัส ปุ๋ยหมักใบไม้หรือปุ๋ยหมักเจนะครับ ลองสัมผัสดูว่าขณะที่เราสัมผัสปุ๋ยหมักเจเนี่ย มันรู้สึกยังไง มันนุ่มไหมมันมันเบาไหมอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นสมมุติว่า ผมนะครับคัดแยกทั้งสองกองเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาทั้งสองกองเนี่ย รวมเป็นผสมเป็นกองเดียวกัน ให้เป็นกองเดียวกันเลยนะครับผสมสมมุติว่าผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเอาดิน ที่ได้จากการผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ในคืนไปลงไปในกระถางประมาณนี้ นะครับ อันนี้สมมติว่าเราผสมเรียบร้อยแล้วเนาะผมก็จะใส่คืนในกระถางประมาณนี้ ไม่ต้องใส่เต็มนะครับนะครับไม่ต้องใส่เต็มนะครับขณะที่ใส่ดินลงในกระถางไม่ต้องกดให้แน่นเพราะถ้าเรากดแน่นเวลาเรารดน้ำเนี่ย นะครับมันจะลงช้าน้ำมันจะซึมลงช้า ให้ดินห่างจากขอบกระถางด้านบนเนี่ยประมาณประมาณหนึ่งเซน ประมาณหนึ่งเซนไม่ต้องเป๊ะก็ได้ จากนั้นเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานของผมนะครับแจกเมล็ดผักบุ้ง นะครับเดี๋ยวจะเทใส่นี่ให้แจกเมล็ดผักบุ้งทีนี้ขั้นตอนนี้สำคัญ พอได้เมล็ดผักบุ้งไปแล้วให้ท่านเทใส่ ลงบนฝ่ามือ นะพอเทลงบนฝ่ามือแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่ง ค่อยๆหยิบนะค่อยๆหยิบเมล็ดผักบุ้ง นะครับหยิบเรียงทีละหนึ่งเมล็ดหยิบเรียงนะครับ อย่าโรยเป็นกระจุกกระจุกเรียงทีละหนึ่งเมล็ด นะครับเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะครับจนกว่าเราจะมองไม่เห็นหน้าดินคือให้มันเต็มแต่ไม่ให้เมล็ดมันซ้อนกัน นะครับกิจกรรมนี้ อยากจะให้ท่านเนี่ยทดลองอยู่กับตัวเองสักสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งที่ผ่านมาชีวิตมันรีบร้อนมาก ขอนิดนึงนะครับขณะที่กำลังหยิบเมล็ดเรียงแต่ละเมล็ดอย่าชวนกันคุยอย่าชวนเพื่อนคุย นะครับ นะครับเป็นการฝึกการใช้ระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าใช้มือใช้ตาใช้หูนะครับดินกับปุ๋ยหมักเนี่ยสามารถดมได้จมูกใช้ดมได้ นะครับว่าดินที่ดีปุ๋ยหมักที่ดีแล้วเราเวลาเราดมมันมีกลิ่นแอมโมเนียไหม นะครับ นะครับพอเราเรียงเมล็ดจนเต็มนี่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราเรียงเสร็จนะครับลองยกมือก่อนเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดู ถ้าผ่านผมจะให้เอาดินส่วนหนึ่งที่เรากันไว้ในกลบเมล็ด นะครับกลบเมล็ดเสร็จเราก็จะเอาไปวางไว้ด้านข้างอาคาร นะครับจากนั้นเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งกิจกรรมก็จะประมาณนี้ นะครับพอเข้าใจขั้นตอนไหมฮะ เข้าใจเนาะครับอย่างเดียว <laughs> เอาเบื้องต้นเลยเดี๋ยวแจกกระถางก่อนแจกกระถางก่อนครับคนละหนึ่งใบนะอย่าเพิ่งทำนะเขียนชื่อกระถางก่อน
อาจารย์เอาเมล็ดนี้เนาะ
อย่าเพิ่งนะเขียนชื่อก่อนนะครับเดี๋ยวเวลาเราไปวางรวมกันมันเดี๋ยวมันจะปนกัน
เขียนชื่อ
ของใครเป็นอันไหนเดี๋ยวไม่รู้
ตัวน้องที่ใส่แต่ไม่ได้
เขียนชื่อเราก่อนนะ กิจกรรมนี้อย่างที่ผมบอกคือเน้นกระบวนการตั้งแต่การสัมผัสดิน นะครับการดมกลิ่นการใช้สายตา นะครับ นะครับโดยเฉพาะการสัมผัสดินกับหน้าดินเนี่ยปุ๋ยหมักกับหน้าดินเนี่ยมันรู้สึกว่ามันต่างกันไหม ตักให้เกินครึ่งกระถางนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเวลาเราเราผสมดินแล้วมันจะไม่พอเอาไว้กลบ นะครับตักให้ดินกับปุ๋ยหมักเกินครึ่งกระถางมานิดหน่อย
อะไร รดน้ำเราไม่รดแต่ว่าเดี๋ยว
อืม
ใช้จุ่ม
มีไหมมี
นี่ก็เดี๋ยว
โอเค
จุ่ม จุ่มเอาดีกว่า
ได้ได้ จุ่มให้มันซึม ค่อยๆนะครับค่อยๆทำทีละขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวทีมวิทยากรช่วยเดินดูด้วยนะครับ นะครับทีมวิทยากรที่เลี้ยงช่วยเดินดูด้วย ใช้มือทั้งสองข้างลองสัมผัสดูนะครับ นะครับสัมผัสดูนะครับ นะครับเบื้องต้นเลยคือต้องสัมผัสดินก่อนแล้วก็ค่อยๆแยกสิ่งที่มันปนอยู่ในดินใน ปุ๋ยหมักใบไม้ออก พอเราสัมผัสสักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยเอามารวมกันผสมกันเป็นเนื้อเดียว นะครับ ค่อยๆทำตามขั้นตอนนะฮะกิจกรรมนี้อยากจะ อยากจะให้ท่านอยู่กับธรรมชาติผมนะพูดง่ายๆเนาะ นะครับ ที่ผ่านมาโอ้โหชีวิตมันเร่งรีบมากเลยลองลองมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับดิน นะครับนี่นะครับปุ๋ยหมักใบไม้ปุ๋ยหมักเจเนี่ย นะครับเราสัมผัสแล้วเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างมัน จับแล้วมันเย็นมันอุ่นมันเบากว่าหน้าดินนะอะไรเนี่ยลองลองดูนะครับ นะครับ ค่อยๆค่อยๆทำนะไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ขณะที่สัมผัสดินถ้ามันมีก้อนหินอยู่คัดออกแยกออก นะครับถ้าเรามั่นใจว่าของเราเนี่ยไม่มีก้อนหินก้อนดินไม่มีเศษไม้ ออกหมดแล้วเราค่อยเอาทั้งสองกองรวมเป็นกองเดียวกัน นะครับผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนี่คือวิธีการปรับปรุงดินของ เอ็ม โอ เอ เราจะใช้ปุ๋ยหมักจากธรรมชาติหรือปุ๋ยหมักเจนะครับ ลองสัมผัสดูว่า ดินที่ยังไม่ได้ผสมปุ๋ยหมักเนี่ย มันรู้สึกยังไงก่อนผสมปุ๋ยหมักหลังจากผสมปุ๋ยหมักแล้ว มันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมดินมันนุ่มขึ้นไหม นะครับอันนี้เป็นการฝึก การใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าครับ นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราแยก สิ่งแปลกปลอมที่มันอยู่ในหน้าดินอยู่ในปุ๋ยหมักเจ ออกหมดเรียบร้อยแล้วให้เอาทั้งสองกอง ให้เอาดินกับปุ๋ยหมักผสมเป็นเนื้อเดียวกันเป็นกองเดียวกันแล้วก็คลุกให้มันเข้ากันผสมให้มันเข้ากัน อ่าที่ถ้าเราคิดว่าเรา คัดแยกเรียบร้อยแล้วเอาผสมกันเลยฮะ เอาหน้าดินกับปุ๋ยหมักเจผสมกันเลยครับ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะผสมให้เป็นแบบเราทำข้าวผัดนะให้มันเป็นเข้ากันแบบนั้นนะ นะครับ ดินก่อนการผสมปุ๋ยหมักเวลาจับมาอาจจะรู้สึกแข็งแข็งกระด้างกระด้างก้าง แต่เวลาเราผสมปุ๋ยหมักไปแล้ว เวลาเราสัมผัสรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหมมันนุ่มขึ้นไหม โอ้บางคนเลียงนะโอ้เร็วจังบางคนเลียงเมล็ดนะ หยิบเลียงทีละเมล็ดนะครับหยิบเลียงทีละเมล็ด นะครับ ไม่ต้องรีบก็ไม่ต้องรีบหยิบเลียงทีละหนึ่งเมล็ด นะครับกิจกรรมนี้อยากจะให้ท่านลองทดลองอยู่กับตัวเองสักห้านาทีสิบนาที นะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องเครียดๆ แต่ขณะที่เรากำลังเลียงเมล็ดผักบุ้งเนี่ย มันได้อะไรจากกิจกรรมนี้นอกจากประสาทสัมผัสแล้วเราได้อะไรอีก นะครับ อุตส่าห์เอาดินมาจากลพบุรีเลยนะมาให้สัมผัสเนี่ย ใส่รถตู้มาเนี่ย
ใครเรียนเสร็จแล้วครูขอถ่ายรูปหน่อยนะจ๊ะ
เรียงให้สวยนะครับเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะครับอย่าให้มีช่องไฟ นะครับอย่าให้มีช่องไฟเรียงแบบเราต่อจิ๊กซอว์เลย อย่าโรยนะครับอย่าโรยค่อยหยิบเรียงทีละเมล็ด
แม่เลย
ไม่ได้เต็มคือให้ ให้เม็ดมันต่อกันเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์แต่อย่าให้เมล็ดมันซ้อนกันนะ เมล็ดมีอยู่ครับเมล็ดมีอยู่ไม่พอขอได้ เอาเมล็ดไหมทางนี้ด้วยคุณหญิง ใส่แก้วมีแก้วไหม ใส่รวมกันใส่รวมกันใช้ด้วยกัน
อ้าวเดี๋ยวหัวใส่ดี
เอาเนี่ยเนี่ยใส่นี่ก็ได้เอาใส่ซองใส่เนี่ยแบ่งๆกันใช้ด้วยกันใช้ด้วยกัน กลุ่มไหนยังไม่มีเมล็ด
รอรออันใหญ่
ใครเรียงเสร็จแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวจะเดินไปดูก่อนที่จะกบ ทำไมพี่เสร็จเร็วจังกบยัง
กบแล้ว
เอ้ากบแล้ว
เขาถ่ายเขาถ่ายไว้คุณหนิงถ่ายดูที่คุณหนิงถ่าย
เอาเลย เอาเลยโอเคคุณนิ้ง
คุณหนิงถ่าย
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นค่อยๆเรียงค่อยๆเรียง
ให้เขาดูหน่อย
นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
จัด
อืมก็ยังยังมีช่องว่างไม่เป็นไรกบไปแล้วไม่เป็นไร
ต้องแน่นใช่ไหมคะ
ฮะ
ต้องต้องแน่นเลยเหรอ
แน่นให้ติดกันเลยฮะให้เมล็ดมันติดคืออย่าให้มันมีช่องไฟนึกออกไหม
อ๋อ
อย่าให้เมล็ดมีช่องไฟตรงไหนเราเห็นดินเราเอาเมล็ดหยอดลงไปเลย เออ จับเรียงเลยฮะเรียงให้มันติดกันยัง อย่าให้เห็นช่องไฟ แต่อย่าให้เมล็ดมันซ้อนกันนะต่อต่อต่อกันนะคือกิจกรรมเนี้ยอยากให้ท่าน อยู่กับตัวเองสักสิบนาที นะครับลองฝึกประสาทสัมผัสที่ผ่านมาเราไม่เคยใช้ประสาทสัมผัสใช้มือใช้นิ้วหยิบของเล็กๆอย่างนี้ไหม จริงๆจริงๆแล้วเวลาเรามือสัมผัสดินเนี่ย นะครับโดยเฉพาะดินที่เป็นธรรมชาติหรือปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะ มีส่วนสัมพันธ์ต่อระบบประสาทสัมผัสส่วนหน้าของเรานะครับทำให้เรารู้สึกสงบขึ้น นะในหลักสูตรอาหารศึกษาก็จะมีบอก นะครับดินที่มีจุลินทรีย์เวลาเราสัมผัสแล้วจะมีประโยชน์ ช่วงที่เรียงเมล็ดอย่าคุยนะครับอย่าชวนเพื่อนคุยเขากำลังต้องการสมาธิ ถ้าเรียนเสร็จเมื่อไหร่เราก็ยกมือแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปดูแล้วเอาดินกลบเดี๋ยวเราลดเราจะรดน้ำพร้อมกันแล้วเก็บไว้ที่นี่ก่อน สังเกตการเจริญเติบโตสามวันสี่วันที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย จากนั้นวันสุดท้ายจะให้เอากลับไปดูแลต่อที่บ้านนะครับ อืมลองดูครับลองดูแป๊บเดียว
ไปจดไปจอนะ
นี่ใส่น้ำยัง
แต่แล้วเนี่ย
อ๋อนึกมองไม่เห็นน้ำมันขาวมันมองไม่เห็นเออใส่แล้ว
ไปมาแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไอ้นี่
ลอย นี่เอาเอากัน นั่นไปเอาของใครมา
แก
ได้เหรอ <laughs> หัวหัวคล้ายๆค่ะ
ของเราเนี่ย คราวที่แล้ว
ใครเรียงเสร็จแล้วยกมือนะครับสวยขนาดไหนคนที่สมาธิดีจะเรียงได้สวย ครับเรียงได้สวยแล้วก็ มันจะส่งผลต่อ เวลาผลงานมันออกมามันจะเราจะเห็นชัด วันนี้เราทำเหมือนกันแต่ผลงานอาจจะ ผลงานที่ได้อาจจะไม่เหมือนกันบางคนไม่งอกบางคนงอกน้อย นะครับบางคนงอกเร็วบางคนสี่วันก็ยังไม่งอกนะมันมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย เพราะนั้นการทำเกษตรถึงบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างแค่เพาะเมล็ดเนี่ยมันก็ ต่างกันแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความตั้งใจของเรานี่แหละนะครับถ้าเราตั้งใจมีสมาธิ นะครับ ทุกอย่างทำได้หมด นะครับ ที่บอกคือเน้นเน้นกระบวนการเวลาไปเพาะจริงๆเราไม่ได้ทำอย่างนี้หรอกครับมันไม่ทันกิน ผมเข้าใจแต่อยากให้ ทุกคนได้ อยู่กับตัวเองสักนิดนึง
ตัวเอง
การได้สัมผัสดินการได้สัมผัสปุ๋ยหมักก็คือการอยู่กับธรรมชาตินะครับบางคนไม่เคยจับดินเลย นะครับโดยเฉพาะเวลาไปทำกิจกรรมคนคนเมือง
เข้า
ใส่ได้อีกนะครับใส่ได้อีกอย่าให้เห็นช่องไฟเลย คือถ้ามองเห็นดินแสดงว่ามีช่องไฟอยู่เอาเมล็ดหยอดลงไปเลย ไหนขอดูนิดนึง
โอ้สวย
เออสมาธิดีอ่าเดี๋ยวจะดูตัวอย่างประมาณนี้นะครับ เอออันนี้คือสมาธิดีโอเค ประมาณนี้เอาเดี๋ยวผมดูตัวอย่างให้ดูนะครับประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะ โอเค อ่าประมาณนี้นะครับเป็นไม้ต้นเอง อ่าประมาณนี้เนาะไอ้คนนี้ผมน้องคนนี้ผมเห็นเขาก้มหน้าก้มตาทำ เนี่ยก็เสร็จแล้วประมาณนี้ ของพี่ใส่ได้อีกนะ ฮะเอาถั่วเขียวให้อีกเรื่องถั่วเขียวไม่พอเอาไปให้พี่เขาด้วยมี เพราะพูดพูดปิดผักบุ้ง <laughs> เอาว่ากบเม็ดเอาดินที่ผสมแล้วกบคือกบประมาณสัก ครึ่งเซนอย่าให้มันเห็นเมล็ดพอปิดเมล็ดให้มิด นะใครที่ กบดินแล้วเนื่องจาก ภาชนะที่จะรดน้ำมีจำกัดเอามารดน้ำเลยก็ได้นะ เดี๋ยวอาจารย์สุชาญช่วยดูนี่เวลารดน้ำเดี๋ยวไปหาอาจารย์สุชาญนะเดี๋ยวจะมีวิธีการรดน้ำสองแบบ นะครับ ค่อยๆรดน้ำสองแบบนะ อาไปรดน้ำเลยค่ะ <laughs> รดน้ำก่อน
รดน้ำเนาะ
เอากบดินก่อนกบดินกบ ประมาณครึ่งเซนอย่าให้เห็นเมล็ดอย่าให้มองเห็นเมล็ดอย่าบางถ้าบางมากเวลารดน้ำมันจะลอยเมล็ดจะลอย อ่าไปรดน้ำที่นู่นเลยไปหาอาจารย์สุชาญ นะครับ โอเค กบดินแล้วก็เอาไปหาอาจารย์สุชาญรดน้ำนะครับ การรดน้ำจะมีสองแบบค่อยๆให้น้ำซึมขึ้นจากข้างล่างหรือ ใช้ฝักบัวที่มีฝอยละเอียด รดจากข้างบนแต่สรุปแล้วคือให้น้ำซึมขึ้นจากข้างล่างดีที่สุดนะครับหน้าดินจะได้ไม่แน่นใช่ไหม แม้แต่การรดน้ำยังพิถีพิถันมันนั้นเกษตรธรรมชาติเนี่ยมันต้องทำด้วยความรัก ครับแม้แต่การรดน้ำเนี่ยก็ยังสำคัญนะครับ นะครับค่อยๆให้น้ำซึมขึ้นไป กบแล้วเอาไปหาอาจารย์สุชาญก็ค่อยรดน้ำนะครับ มันจะมีสองอย่างรดน้ำ อืมได้กลบดินแล้วก็ไปรดน้ำนะครับ กลบดินก่อนนะใครที่จะไปรดน้ำต้องเอาดินกลบก่อนกลบประมาณสักเอ่อดินประมาณสักครึ่งเซน หรืออย่าให้เห็นเมล็ดมองเมล็ดไม่เห็นนะพอ กลบกลบเมล็ดให้มิดอย่าให้เห็นเมล็ดเวลาเรารดน้ำเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมานะครับ
ประมาณนี้นะคะ
เอาใส่อีกใส่อีกใส่อีก อย่าให้เห็นเมล็ดถ้าเห็นเมล็ดปุ๊บแสดงว่าเราลดเราเรากลบดินน้อยไป อ่ากลบดินน้อยไป เออกระมังนี่ว่างอยู่นะเอารถไปนี่กันนะซึม อ่า